เบ็ดสองตาครับเกี่ยวหัวเกี่ยวหาง มานี่ โอ้ย ยืนแล้วท้ายเรือ <laughs> มาอีกแล้ว โดนครับโดนนี่ มา
ช่างกดลงช่างกดลง
อังเกยอังเกยโอ้ใหญ่จริง มาไหมนี่โอ้โหดูตัวนี้ สวัสดีครับ มากันอีกแล้วปากคลองปทุนครับ มาลัวปลาอีโปงใหญ่ของน้ำเค็มกัน ถึงไม้แล้วนี่เดี๋ยวตามไปรุ่นในการคลิปนี้ โดนไม่โดนครับมากัน3หนอ3คน มา หลักเดิมครับ <laughs> เข้าไปนี่หาย <laughs> เอาเรียบร้อย เอาจังไง <laughs> กุ้งเป็นตัว2 บาทครับมีมา100 ตัววันนี้นี่ มา น้องมาแล้ว โดนโดนโดนนี่ เอ้ยตัวใหญ่ว่ะชกกล้องหน่อยไกลๆกล้องมันจะตัวโตๆนี่ นี่ อีโปงใหญ่ของน้ำเค็มครับมาแล้วมาแล้วทุกคน เหมือนเราตั้งมาโยนทิ้งน้ำเหรียญทิ้ง2 บาท2 บาท นี่
โอ้น่ากิน
เบ็ดสองตาครับเกี่ยวหัวเกี่ยวหาง ยืนแล้วท้ายเรือ <laughs> มาอีกแล้ว เอา ไม่ช่วงนี้เข่าคลองรัวๆก็อัดกันยาวครับนี่ ไหนชูสูงหน่อยนะหรูตัว ฝ่ามือฝ่ามือ โดนโดนโดน โดน เอ้ยจะ มานี่ โอ้ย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  มาโอ้ยดูแต่ละตัวไปไกลกองน้อย มาใหญ่ใหญ่ใหญ่ โดนโดนโดน โดน น้องเอกมาโอ้โหดูเนาะยืนมาใกล้กองน้อยนี่โอ้ใหญ่จริง โอ้โห โอ้ยชะโอ้ยมาแล้วอีกหนึ่ง ดูเต็มกำเต็มกำ ปับ มาอีกมาอีกพอน้องบีมาอีก โดนอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหดูมาขึ้นแต่ละตัว โอ้ยนี่แม่ลบไปอยู่ใต้ท้องเรืออีกมาอีกหนึ่งตัว โดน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  โดนแล้ว มาไหมนี่โอ้โหดูตัวนี้โอ้โหเลยยื่นมาอย่างนี้จริงอะโอ้โหใหญ่จริงอะ ดูโอ้โห
4 ขีด
โอ้โห
เอาหางฟาดปากให้ได้
<laughs> โดนครับโดนนี่ใส่สวยๆมาอีกหนึ่งตัว มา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 
ช่างกดลงช่างกดลง
อ่ะ
เสร็จแล้วหมด
สามอันสามฝ่าย
เดี๋ยวช่าง
อ่ะ
เราหลอด
เอ้ย นี่มาอีกตัว ไต่เอกมาไต่เอกมาโตไม่โต
น่ะแน่บอกติดข้าง
อุ้ย เอ้ย
โอ้ย
แพ้ฟาวนะ
ปลาหวายมาก็ไปกระสกิดมันน่ะ
มา ได้ปลาไม่กินเบ็ดด้วยดูติดท้อง
โอ้
แล้วล่องโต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 
เสียหมดเลย
โอ้ย
แพ้ฟาวอ่ะ
เออ
ปลาก็หวายไงช่าง
เออ แล้วล่องนักนักนักตื่อตื่อตื่อ ยายเหลี่ยมยายเหลี่ยมมา ตรงไหนไม่กินก็ย่ายอีกนี่ แหม่ สวยงามสวยงาม มาอีกมาอีกมาอีกนี่อุ้ยตาย <laughs> อังเกยอังเกยมาไงเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
มาโดน
ยากอะ
อังเกยอีกหนึ่งดอกครับ มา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 อีกหนึ่งตัวโอ้โหรัวๆแล้วงานนี้ย่ายเหลี่ยมก็เจอฝูงใหม่ครับ
เออ
โดนไหม
โดนครับ
โดน เอาเดี๋ยวตั้งกองก่อนช่วงนี้ช่วงไทม์ มาสวยๆเดี๋ยวชะโงกไปดูเดี๋ยวกดถ่ายป่ะน่ะ
โดน
โดน <laughs> โดนนะ
โดน
โดนไหม
โดน
โดนก็โดน โดนอีกเหรอ เอามา
งอเลยกู
เอา ปัดก็ให้
พอเวลาแกะชั่วโมงกัน
ขอเวลาแค่ชั่วโมง ตรงนี้เปล่าโอเค
ไม่บอก
ไม่บอก ขอเกาะกระติกหน่อย
ติดไว้ไหนก่อน ที่
ลงน้ำละ
โมงจริงอะเนี่ย
ที่
อึบอึบเอา กุ้งดิดกุ้งดิด
ชั่วโมง
กุ้งดิด
แท้
ไว้ไหนก็บอก
โอ้ยตรงนี้ดัก ขอเหยียบไปงานนะ เอา โดน มา
มา
มา มา มา ปับมาเลยมา
มา
ลัวกันเข้าไป ติดปากนิดนึง ปับเขาให้ มาสิ ไป ตั้งสาย โดนไหม
มา
มา
เอาละก่อน
โต
<laughs> โดนไหม
โตครับ ติดคางแล้วมั้ง
<laughs> โอ้ยดูแต่ละตัว แหม ไม่กินก็โชยเหยื่อใหม่ ไม่ตรงฝูงก็โชยเหยื่อใหม่ครับ ติดอะไรมา
หมด
หมดถุง
ถอดปืดหมดเลย
อยู่ไหม
ทันกันปะเนี่ย
โอ้โหตลดตัว เอ๊ะเมื่อกี้ชิปไปจิ๊บหนึ่งหมดไปแล้วมั้ง เฮ้ย ยัง
โอ้โห
ไอ
หมดเลย
หมดเลยอ่ะ
มาทำติดนานหรอ
ไป
พังกันฟังเลยสายนะ รู้เลยรูดสายแล้วมันกืดกืดกืด
มา มา อุ้ย ไม่อุ้ยหลุดอู้
ชอบนะมีความสุขเห็นเวลาเขาหลุด
ปล่อยอนุรักษ์ไว้มั่ง
ปลาอุ้ยอะ
ปลาอุ้ย ปลาอุ้ยปลาอุ้ย
ไม่อยู่
อะไรอ่ะ
กุ้งยิงน้อยอยู่เลยปล่อย
โดน โอ้ย มา โอ้ ปั๊บ เต็มกำ ปั๊บนี่
ติดอะไรวะเนี่ยมันไม่ไหลไปตามเขานะ
ปลา โอ้ยไปปล่อยมันโลกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมา
ทำไหนแล้ววะน่ะ
ไม่รู้เลย ปากแก
อะไร
โอ้ฮักฮักฮัก
โดนนะ
รวมมันอ่ะ
มันเกี่ยงเลย มันตีตายไว้ไงก็ว่า ผมบังคับมันยาก
อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
อยู่ปะ อยู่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  อยู่ โอ้หลุดโอ้ย มา ไม่มัน ไม่หลุดไปหาย
กินแล้วไม่กล้าต่อว่าอยู่เปล่ามัน <laughs> มา
ไป ผิด ทางซ้าย
เฮ้ยปลาตอดด้วย จะตีความตัวเองว่า
น้ำมันผัดไปทีเดียวกันหมดแล้วตอนนี้เริ่มเฉียว ดีเถอะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ติดไม้ ให้ดูช็อตยาวๆแบบนี้จะได้รู้เลยครับว่าปลามันกินดีเท่าไรเพราะว่าบางทีตัดต่อเราก็จะตัดมาแค่ช่วงติดปลาอะไรเงี้ยเนี่ย
ความวุ่นวาย
ตอนนี้มันเป็นช็อตหน้างานจริงช็อตยาวเมื่อกี้ช็อตหนึ่งก็ช็อตนี้ช็อตหนึ่งเนี่ยจะได้รู้เลยว่า ช่วงระยะเวลาปลากินนะ เอ้ย โอ้ เอา เอ้ยเดี๋ยว เอาความวุ่นวายเกิดละ <laughs> หันมาอีกทีกล่องหลวงน้ำบุ๋งไปหาย อยู่ ไหม ลงไปไม่นานครับ ตั้งสายให้ดี เลี่ยงสายตึง โอ้โต
มด
เบ็ดเบอร์8เบอร์10ก็พอครับตะกัวก็20-30 กรัม
เฮ้ยปลาต่อ
ตัดกุ้งดีดกุ้งดีด อยู่ไหม มา ไม่ทัน โอ้ยดูท้ายเรือขึ้นตัวใหญ่ครับ
โอ้ย
โอ้ย อยู่ ตัวนี้ตัวหน่อย หนักๆอ่ะ เนี่ย ป้าบนี่อ่ะโอ้โห แม่เลือกกระเป๋าเปียกกระเป๋าเกลี้ยง
ไปมันถึง 5 ตัวเลยตรงนี้ ปลาไหลตัวเองจริงๆเดี๋ยวนะ
ปลาตัวเอง ต้องยิงขึ้นมาเลย
ไม่ช่วยช้า ได้ฮักสองอะได้คู่
อืม เฮ้ยกุ้งถังที่มีอ่ะโลนะ กุ้งยังตกลงตายทำไม
ใช่ผมตีไว้
กุ้งถังนี่ลึกบอล
ตีใช่เนี่ย
ฮะ
ผมตีทิ้งไว้ใช่
อ๋อแต่มีกุ้งเป็นอยู่ใช่ไหม
ใช่ นี่
เป็นบ้านเบิกเลย
โล ดู
ไม่ใช่เวลาขาดตอนนี้อ่ะ
ใครขาดหมัดเบ็ดใหม่เสียเปรียบครับ
โอ้โห
เวลานี่ไม่ใช่เวลาติดเวลาขาด เวลาติดเวลาขาดไม่ใช่เวลานี่ครับ
มีแผนสองสมัย
มีคันนะ
อะไรอ่ะ
เลย เอาเหลือหนึ่งคันเท่ากันแล้วทีนี้มา ไตเอกไตโหลดเขามีมาสองคันนะถังเด็ดมีคันเดียว นี่ นี่ ยังไง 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 ตื้อว่ะ
บางอะบาง เฮ้ยไปเกี่ยวพุงอ่ะ
ตื้อ โอ้
ตึงว่ะ
มา
อย่างนี้ต้องนับป่ะเนี่ย
กุ้งแม่น้ำ ติดกล้าม โอ้ แม่ ช่วงนี้ก็ปลากินบางๆแล้วครับ
อุ้ย
ไม่ใช่ มาเก็บบรรยากาศนี่แล้วมาดูปลาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับดูโอ้โหโดนกันสั่งนังครับผม นี่ อีโปงใหญ่ของน้ำเค็มนี่หลงเกยมาตวงเนี่ยเราดูไส้เนี่ย ว้าสดๆโตๆใหญ่ๆครับนี่ดูใหญ่ๆก็จะเป็นอย่างนี้ไส้อย่างนี้นี่ ว้าเด็ดเหลือเกิน อีโปงเนี่ยเขาน่าจะเป็นตระกูลจวดน่าจะเป็นตระกูลพวกเดียวพวกปลาม่าปลาเมี่ยนปลาหังกิวอะไรพวกเนี้ยเนาะเพราะว่าทรงเข้ารูปแบบเข้าเนี่ยคล้ายๆกันหมดเลย การออกเรือไป ตกปลาหรือดูอีโปงเข่าของน้ำเค็มเนาะและเมนูปลาอีโปงเนี่ยที่เด็ดเลือกเกินเนี่ยก็ต้อง ผาแล้วก็ทำแดดเดียวแบบนี้ครับนี่ ไม่ ได้มาก็ทำเค็มทำแดดเดียวเก็บไปกินครับเป็นการถนอมอาหารเนาะ จากปลาแดดเดียวตอนนี้กลายเป็นปลาแดดเดียวทอดเรียบร้อยก็ข้าวสวยร้อนๆนี่ นี่ ดูเนื้อ นี่ โอ้โห นี่ มา หอม ก็สวยพอแล้วนะ ร้อย